สิแล้วล่ะตัวนี่
ใกล้แล้วเอาสร้างมาอยู่
จูงกะสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะ
สวัสดีคร
สวัสัดี
คะสวัสดี FC
บน้องแต้ว
ครับน้อง
ทุกท่านค่ะ
ครับผมตามนัดตามเวลาเนาะ
จ้ามาตามตัวเลขเนาะ
ตามเมาเลยนี่
จ้า
มาตามเมาตามคำพูดตามคำท้า
เอา มาหอมตี
แม่นแล้วเมื่อนี้พาคนมาหอมมาคักได้นี่
จ้านี่เรื่องผู้สิมาหอมตีนี่มีต้องผู้หอมดิ
นี่ นี่พาคนมาหอมมาคักได้นี่
ขาดอีกผู้นึงขาดอีกผู้นึงไปใส่ผู้นี่
อ๋อ
บ่าวอีสานเพิ่นติดงาน
เบาอีสานที่เตียนเนาะโอ้คิดฮอดเพิ่นคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
มา
จ้าอากางวดมาหันเนาะมันก็ได้รุดไปเนาะค่ะก็มีสิทธิ์เข้าและสิทธิ์หลุดก็มาตัวเลขเนาะ
ครับ
แล้วก็ยังยืนยันคือเก่าก็ คือว่าล่ะมันเป็นหวยอิหยังก็คือเอิ้นหวยสัญจรบ่
งวดหน้าก็สิสัญจรอีก
เอ้าสัญจรอีกบ่
สัญจรมาบ้านแต้วนั่นแหล้วร้อยเอ็ดบ่
อืม
เอาแม่นบ่
จักเลยนี่นี่เขาว่า
โอ้คันหวยสัญจรโอ้ยเนาะ มันก็คือว่าล่ะไปมันก็บ่มีผู้ใดฮู้ดอกเนาะจักสิเข้ามันสิหลุดมันสิเป็นแบบใด คันหวยสัญจรนี่มันก็ แล้วแต่ดวงบุญวาสนาของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้าเอาก็เอาเป็นว่างวดนี้ก็ สิพยายามล่ะสิบ่เฮ็ดให้ FC ผิดหวังเนาะค่ะ
ก็แตกเกือบแตกสามตัวเด้งวดเมื่อคันน่ะ
เนาะแต่เอาให้อิหยังก็
275 แม่น
275เนาะแม่นเกือบต้นล่ะ
อืม
เกือบถ้าพี่น้องเพิ่นตัดเลนเพิ่นก็ถือได้อยู่เด้
ก็สิถูกอยู่ค่ะแม่น
ก็ได้ถืออยู่ เพราะว่าน้องแต้วให้ อย่างนั้น
829แล้วก็ 2275
829 แล้วก็275 แค่นั้น
จ้าแต่เอาให้ไปงวดว่าหั่น
275ผิดตัวเดียวเนาะ
จ้า
ครับ
อืม
แต่ก็งวดนี้ก็บ่แน่ดอกถ้าแตกสามตัว
มาแตกสามตัวป่ะ
<laughs> เพราะว่าก็ จ้าเพราะว่ามันก็ใกล้มาฮอดแล้วเนาะ
ครับ
จ้า
ฝันดีแล้วงวดนี้ฉันบอก
ฝันว่าจังไดครับ
จ้าว่าจังได๋ยังฝันแหมฝันว่าได้ไปศาลแม่ฮันนี่ว่าซั่น
เอา
มื้อคืนวันพระแหม
โอ้
ฝันว่าได้ไปศาลเพิ่น บ่เคยแบบว่าบ่เคยคิดเลยเด้ว่าสิ บ่เคยคิดว่าสิได้ไปหรือบ่ได้ไปเราก็บ่ฮู้ดอกแต่ในความในใจน่ะคือว่าอยากไปบ่แม่นว่าเห็นเพิ่นดังแล้วสิเกาะกระแสบ่แม่นเดะแต่มื้อคืนวันพระน่ะฝันว่าได้ไปศาลแม่ฮันนี่แต่ไปแต่ก็บ่แม่นศาลเพิ่น แต่บัดที่มีผู้หญิงสองคนจูงแต้วไปว่านี่ล่ะศาลแม่ฮันนี่เพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่าเอ้าคือสิเป็นจั่งซี้บัดแต้วแนมเบิ่งข้างๆ บ่มีศาลบ่มีอิหยังเลยบ่มีแบบว่าตามจริงศาลแม่ฮันนี่สิมีของมีหยังแบบหลายๆเนาะ
แม่น
บัดแต้วไปในความฝันแบบมันจั่งใดล่ะ มันมีอยู่ศาลอยู่ก็จริงแต่ก็บ่หลายแต่เห็นตัวเลข เห็นอยู่ศาลนั่น เห็นเลขอยู่เห็นเลข50
50
จ้ะเห็นเลข50บัดทีนี้ก็ไปเบิ่งไปเบิ่งมาคือจั่ง เขาเจ้าย่างมาบอกว่าไอ้ เบิ่งอันเบิ่งดีๆเด้อมันสิมีตัวเลขอยู่หั่นล่ะว่าซั่น
อืม
มันเห็นเลขคือจั่งเบิ่งอย่างนั้นคือจั่ง อิหยังก็1147ไปจั่งซั้น ในความฝัน
เห็นอยู่ตัวไหนครับ
นี่แหละ เห็นเป็นคือจัง เขาจุดธูปไว้แหม เป็นคือจังเขาจุดธูปไว้เห็นเลขนั่นน่ะ147แต่สองโตนั่นข้างล่างน่ะ50แต่ในใจแต้วมักตอนนี้นั่นเลขที่เจ้าของมักอีหลีนั่นแต้วมักเลข56ในความมัก
โต ในโตที่มักเป็นพิเศษเลยบ่ครับ
แม่นจ้ะมักเลข56กับ50นี่ล่ะ ตัวมัก
นะงวดนี้มีเปอร์เซ็นต์ศูนย์มาแท่งแท่งมาหา
ศูนย์มา
จ้ะ
เอาหลัง
50
วันใกล้มือแล้วน้องแต้วสิมีพิธีโค้งสุดท้ายหยังบ่ครับสำหรับใกล้มือ
แล้วค่ะเป็นไปได้อาจจะเป็นวันที่14แม่น
14 14นี่เฮ็ดพิธีอยู่ไสครับเฮ็ดอยู่แถวนี้หรืออยู่ไสครับ
ก็ค่อยเป็นไปได้ก็บ่ได้เอานี่ก็ได้
โค้งสุดท้ายเอามาเอานี่เลยจ้ะ
โค้งสุดท้าย
เอานี่เลยก็ได้ค่ะเพราะเอาศาลใหม่เพิ่นนี่ล่ะกำลังเฮ็ดศาลอยู่นี่
เพราะว่าพ่อปู่เพิ่นสิแก้ตัวใหม่ของหมวดมาหันเนาะ
ครับ ก็คือว่านัดพี่น้องวันที่10เท่าไหร่ก็ครับ
14ค่ะ
14ประมาณจักโมงครับนี่
จ้ะ ประมาณก็แล้วแต่นักข่าวเด้อ
บ่ายโมงนะ
นะครับผม
แล้วแต่นักข่าวค่ะนักข่าวเพิ่นมามื้อใดก็ช่วงบ่ายๆก็ได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าคันแต่ว่าวันที่15ลางคนก็สิว่าย้านซื้อบ่ได้ย้านเป็นเลขอั้นเนาะ
อืม
จ้ะคันแม่นโค้งสุดท้ายอีหลีแต่สิฟันธงให้ก็คือวันที่14แต่ให้ไปหาซื้อก่อนก็คือเลขตอนนี้คือเลข50กับ56
เขียนให้พี่ให้น้องแน่แล้วเทียบพี่น้องเพิ่นอยากสิเอาใส่กระดาษเขียนไว้แคปไว้อาจารย์ดนตรี
เนาะค่ะ
ครับเด้
ใส่ละ
อาจารย์ดนตรีเขียนให้
อาจารย์ดนตรีกระดาษเนี่ย
มีกระดาษบ่
กระดาษมาให้นะครับจะได้ก็เป็นแนวทางห้องท่องไปก่อนนะครับผมหรือท่านใดสิหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็เอาไปหยิบไปก่อน
จ้ะ จ้ะ
นะครับวันที่
อ่ะ
14นี่ก็อีกที่นึงนะครับว่าน้องแต้วจะมาฟันตัวนี้บ่นะครับจ้างที่น้องแต้วให้ไปนะครับพี่น้องเด้อ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับสำหรับแนวทางน้องแต้วนะครับงวดนี้อาจจะได้เหมารถทัวร์มาเลยเด้อ ฮะ
<laughs> รถทัวร์
เพิ่นเมามาแล้ว
ว่าหัน
เหมามาเลยติ
เพิ่นเมา
รถตู้
เอารถทั่วเลยนะ
เมาแล้วเพิ่นหลงทาง
ว่าหันมีแต่รถตู้
เขาหลงทาง
หลงทาง
อืมลงทาง
ลงทาง
อ้าว
ว่าเองยังก่อในความฝันเนาะ
งวดนี้เราจะขึ้นป้ายให้
อืมวันที่ก่อน
หนึ่งฮะเอาวันที่ก่อนบอก
10อืม
174
โค้งสุดท้ายได้อยู่เด้อแต่บ่กล้าบอก
174
เห็นบ่ครับเอาได้แล้วเนาะ
ได้หาพ่อปู่มาบอก
50
แต่ก็เลยบ่กล้าบอกโทรให้นักข่าวมา
56
เขียนน้องแต้วน้ำเนี่ย
เนาะค่ะ
อืม
โค้งสุดท้ายเลย
น้องแต้ว
น้องแต้ว
เอาเมื่อนั้นก็เห็นน้องแต่ว่าอหย่างก็70ตัวหนึ่ง
แม่นจ้ะ
พี่น้องเด้อเป็นแนวทางนะครับน้องแต้วก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับ16มีนา
70นี่ล่ะคิดว่าเลขสิว่าหนาคิดว่าคำแม่นติดหาก็คือเป็น50แต่มั่นใจเลยว่าเลขสิติดศูนย์งวดสิมานี่
มีศูนย์ติดแท้ 1,000,000%
มีศูนย์ค่ะล้านเปอร์เซ็นต์เลยมีศูนย์เพราะว่างวดว่าหันหาบนหาล่างแต่ก็เลยจัดเป็น50ไปเลย
เอา เขียนมือน้ำแน่น้องแต้ว16/3/66ก็ได้ครับเป็นอย่าง16เดือนมี
61
นาคม
66เนาะ
66บ่แน่ได้ครับ55ก็มา66ก็สิเขา
มันบ่แน่ดอกเป็นไปได้
เป็นโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับท่านผู้ชมนะครับวันที่14นะครับน้องแต้ว
โชว์เลย
ยังคงนะครับนับอีกที่หนึ่งนะครับผมพี่น้องเฮาสุภูสุทันเดี๋ยวไอ้ไม่จะขึ้นหน้าจออีกที่หนึ่งเด้อนะครับสำหรับแนวทางน้องแต้ว
น้องแต้วเหมือนเดิม
จ้ะ
14นะครับ
แคปหน้าจอนะครับคุณผู้ชมแคปหน้าจอเลยจ้ะ
14ก็มีโอกาส ลุ้นอีกที่หนึ่ง
จ้ะ
สิมีโอกาสเพิ่มเติมบ่ครับน้องแต้วในงวดต่อไปนะครับในงวดวันที่14นี่ไหมครับมีโอกาส
อันนี้หนึ่งสองคันแม่นเพิ่มก็สิบ่ให้เกินประมาณสองตัวดอกคันแม่นเพิ่มเนาะแต่คันแม่นว่าตัวนี้สิเข้าอีหลีแต้วสิเอาไปเสี่ยงเบิ่งซะก่อน แต้วสิไปเสี่ยงเบิ่งมื้อแลงนี่ล่ะสิลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งอีกเที่ยวหนึง
ครับ ครับ
คันฝันดีจังได๋แต้วก็สิให้แค่ส่ำนี้พอ
ให้ซ้ำนี้เลยนะ
ไป
จ้า
ครับสำหรับแนวทางนะครับเด้อท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะขึ้นอยู่หน้าจอให้แค่ชัดอีกทีนึงนะครับสำหรับ3ตัวนะครับน้องแต้วนะครับเลขความฝันให้ไปก่อนนะครับ174นะครับ2ตัวน้องแต้วก็ให้ไป50 56 70นะครับผมเดี๋ยววันที่14นะครับพิมพ์คำว่ารอนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
อย่าลืมเด้อคันแม่นหวยสัญจรคันแม่นเบิ่นเด้อสิให้ไว้ก่อนเด้อจักตัวหนึ่ง
คันเบิ้ลสิเบิ้ลตัวไหนเอา
เบิ้ลตัวไหน
ให้เป็ด
โอ้ยเข้าทางแล้วเป็ดเป็ด
88
เบิร์ด88นะพี่น้อง
คันแม่นเบิ่นเด้ให้
เปิดแปดเป็น
เบิ้ลตีคู่เถอะเนาะ8
เป็ด
2 16 มาที่นี่อ้าวมาถึง
เป็ดเป็ด
บ่แน่เด้อ
ทางแล้ว
8 2 10
นะครับท่านผู้ชมนะครับน้องแต้วมีหยังจะฝากถึงพี่น้องบ่ที่จะบอกบุญยังบ่ครับผม
จ้า จ้าคันสิฝากเพราะว่าแต้วตอนนี้กำลังเฮ็ดศาลพ่อปู่ก็ อยากให้มาร่วมทำบุญนำกันก็ตอนนี้ก็ซ้ำสิได้เครื่องแล้วล่ะ
จอจันเข้ามาแล้ว
อันนี้ แม่นจ้าจอจันมาแล้วสิได้เป็นโฮงแล้ว
เป็นห้องแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังสร้างหุ่นปูเห็ดอยู่
ตอนนี้ก็
โอ
ขาด
ได้ละ
้
และขาดกระเบื้องเนี่ยก็มีผู้เพิ่นใจบุญเนาะค่ะเพิ่นก็มาซอยผู้ละเล็กละน้อยผู้ละกล่องสองกล่องเพิ่นก็มาซอยอยู่เนาะค่ะก็ฝาก
30,000
FC ต่อๆกันไปนั่นล่ะให้มาซอยร่วมทำบุญนำกันผู้ใดอยากเสริมดวงเปิดดวงกับพ่อปู่อุดมก็เชิญได้แล้วค่ะหรือว่าสิโทรมาหาแต้วติดต่อกับแต้วก็ได้ผู้ใดอยากมากราบไหว้พ่อปู่อุดมก็ติดต่อมาได้เนาะค่ะ
มาห้องใหม่
มาห้องมาศาลพ่อปู่เพิ่นนี่ล่ะ
จะได้ก็จากที่น้องแต้วบอกเด้อครับท่านผู้ชมนะครับก็ท่านใดที่อยากจะนะครับผมที่จะมาร่วมบุญนะครับสร้างห้องปกปูกะจัง FC ละท่านก็น่าจะได้เบอร์โทรไปแล้วเนาะนะครับ
จ้าได้เบอร์โทรแล้วค่ะ
ก็สามารถติดตามติดต่อหรือทักแชท
ได้เบอร์โทรไปแล้วเนาะอ๋อ
add ไลน์ตามที่น้องแต้ว
โอ้ปีละเทือติ
เมื่อไรแล้วครับบวงสรวง
จ้า
ประมาณเดือนหน้าค่ะเดือนหน้า
อืม
นะครับเดือนหน้านะครับสิได้
ของปู
เดือนหน้าอาจจะมีบวงสรวงใหญ่พ่อปู่
บวงสรวงห้องปู นะครับเดี๋ยวก็จะมีพิธีใหญ่นะครับเขาก็จะได้มาร่วมบุญบอกบุญพี่บอกบุญน้องข้างงวดนี้แตก3โตนะครับก็
สิมีหยัง พิธีหยังบ่
จ้า
จะได้ก็หา
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเนาะค่ะเนาะอันนี้แม่ล่างกะ
สวัสดีครับแม่
ของพ่อปู่หมวดว่าหันเนาะค่ะเนาะก็คือว่าละ แล้วแต่บุญไผดวงมันเนาะนั่นมันเป็นเลขสนสัญจรเนาะ <laughs> แต่ว่าพอปู่โค้งสุดท้ายมาเพิ่นก็ให้อยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าก็บ่ได้ออกข่าวเนาะ
ไม่ ได้นำเสน
นำมาเสนอ
ค่ะ
อแสดง
อืม
พอปู่เพิ่นมาย้ำโค้งสุดท้าย55 ค่ะ
ว่างวดนี้เพิ่นสิให้ เพิ่ นหัวมาเลยติ
เพิ่นไม่เขียนให้ไม่โค้งสุดท้ายมือเลขออกเลยค่ะตอนประมาณช่วง ละลอสีแกงเนาะ
ครับ
เพิ่นมาบอกว่าหาหาเด้อเพิ่นนะเพิ่นว่าแต่ว่าก็เลยบ่กล้าได้บอกผู้ใดต่อๆไปดอก
ครับ
บอกตั้งแต่พี่แต่น้อง
อ๋อ
คือคนละเล็กละน้อย
งวดนี้วันที่14เนาะแม่ล่างเนาะ
ค่ะ
แม่ล่างปูเพิ่นก็สิมาอีกเทื่อนึงกับน้อง
14
ค่ะ
แต้วนะครับก็สิมาฟันธงให้จังใดก็
จ้า พอปู่เพิ่นก็สิให้โปรดภัยให้คือเก่าหั่นล่ะเนาะของแนวยังสีเพิ่นเนาะ
ครับผม
ก็บ่เฮ็ดให้ผิดหวังดอกค่ะ
ค่ะ
แต่ก็คือว่านั่นล่ะเป็นแค่แนวทางก็มีสิทธิ์เข้าและสิทธิ์หลุดเนาะค่ะ
เป็นแนวทาง ครับ
ก็อยากให้ FC ก็ติดตามคือเก่านั่นล่ะ
อืม
ครับหักแพงแข่งกันไว้เนาะสำหรับแนวทางบางงวดมันก็จังว่าแหละนะครับผมนะครับเลขต้องว่า100ตัว
ติดตามแต้วหลายๆจ้า แม่นจ้า แม่น
น้องแต้วคัดให้มา6 7ตัวนี่ก็ถือว่าคักเติบอยู่ได้ครับเป็นแนวทางในการที่เฮาสิลงทุน
แม่นแต่ ว่าสิฝากบอก FC แหน่เด้ออย่าว่าเด้อลางคนก็โทรมาโอ้ยเลขคือหลายตัวแท้ขอเอาตัวเดียวเน้นๆกับลางเที่ยหนูก็มันก็จักสิให้จั่งใดเนาะ
ครับ ก็พยายามแล้ว
พยายามที่สุดแล้วนะ
ครับผมอ่ะ
ก็ แม่ล่างสิได้เฮ็ดทำพิธีต่อไปเนี่ยก็สิเฮ็ดอยู่ศาลนี่เด้อค่ะเด้ออยู่ห้องของนี่ล่ะค่ะ
โอ้ ครับผมต่อไปจากนี้ไปก็จะเฮ็ดพิธีกรรมพิธีการหรือพิธีกรอิหยังก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
คันสิมาก็เข้ามาในตัวสตึก
โขกเมือง
ครับ
มาสตึกแล้วก็สิ มันมาหลายหลายเส้นทางเนาะจะสิมาทางใดแหน่
เข้าได้หลายเส้นทางเอาหลักๆครับ
เอาที่แน่ๆหลักๆเลยเนาะค่ะคันผู้ใด
ครับ
ฮอดแยก แยกใหญ่แยกตลาด